หนึ่งในตอนของ Iron Man เต็มไปด้วยเรื่องราวของความสยองของ Iron Man ที่ฆ่าได้ทุกคน Iron Man Analog Horror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Iron Man Analog Horror เป็นหนึ่งใน Analog Horror ที่จะว่าด้วยเรื่องของโทนี่สตาร์คที่โดนผู้ก่อการร้ายจับตัวไป และทางผู้ก่อการร้ายนั้นก็ให้โทนี่สตาร์คสร้างชุดออกมา เพื่อที่จะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝั่งผู้ก่อการร้าย แต่แทนที่โทนี่จะสร้างไว้ให้กับผู้ก่อการร้าย เขานั้นสร้างเพื่ออิสรภาพของตัวเอง แต่ในเวอร์ชันนี้นั้นจะแตกต่างออกไปตรงที่ Arc Reactor หรือเครื่องปฏิกรณ์อาร์คของเขาจะไม่ได้ส่งผลเป็นพิษที่จะทำให้เขาได้ตายลง แต่จะส่งผลที่ทำให้เขาติดเชื้อบางอย่างที่ทำให้ Arc Reactor กับตัวเขาหลอมรวมกันเป็นสิ่งเดียวกัน และเมื่อใครก็ตามที่เขามาสืบเรื่องเกี่ยวกับโทนี่ โทนี่นั้นจะทำการฆ่าสังหารทิ้งโดยไม่ใยดีเลย ซึ่งบอกเลยครับว่ามันเป็นหนึ่งใน Analog Horror ที่มีเนื้อเรื่องซับซ้อนมากพอสมควรเลยนะครับ ผมทำเป็นคลิปยาวไว้แล้วนะครับ กดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มันจะพาท่านไปสู่คลิปยาวนะครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ